พูดมาดิ
เดี๋ยวก่อน
หูไม่ดีมั้งออย
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่มีเพลง
เนี่ยเพลงมึงมึงมึงเต้นเลย
ไม่ใช่อยู่ที่กูแล้วอีกสองไอ้เหี้ย
นี่มันเพลง เนี่ยเพลง
ไม่ฟังก่อนบักโยมันมัน
มึงฟัง
มันยังไม่ขึ้นเพลงมึงฟังดิแบบ
นี่เพลงเพลงเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงจวด
อ่ะเพลงจดเต้นเลยเต้นเลยเต้นก่อน
จอดนะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องยอมรับก่อนบักโยมัน
เฮ้ยไม่เต้นไม่คืน
เดี๋ยวบักโย
ร้องตามร้องด้วยร้องด้วย
จะต้องอยู่กับลุงนัท
ร้องด้วยร้องด้วย
เพลงอะไร
อ่ะเนี่ยเพลงมาร้องเนี่ย
จอดจอดจอดไอ้จอดไอ้จอดไอ้จอด
อ่ะ เอาเพลงไอ้จอร์ดนี่นะ
จอดเออเดี๋ยวมาสองร้อย
อ่ะยัง
อะไร
เต้นไปก่อน
บทเพลงให้มันถูกเพลง
นี่ไงเพลงอ่ะ
จอดจอดแจ๊ดไอ้แจ๊ดอกหัก
อ่าอ่า
อืม
เอาเพลงนี่เพลง
แล้วมีเพลงไอ้นี่
เราไม่ต้องยุ่งกับมันเนาะนะ
เพลงเพลงเต้นเพลงตังหายสองร้อยด้วย
เอา อ่ะ
ตั้งหาสองร้อยที่ไหนมีใครกดได้
ดีแล้วดีแล้วอ่ะนั่ง
เพลงชื่อเพลงเอา
ทุกคน เรื่องของลุงปา
เอ็งเอ็งคืนตังค์ไอโยก็จบแล้ววันเนี้ย
ไม่ได้เอาพี่มีสี่สิบบาทใช้ไม่ได้
ของไอโยมันคืนไปเถอะสงสารมันมันต้องเอาไปให้เมียมันคือกับข้าว
กูเอาของมึงตอนไหนโย
ก็เมื่อเช้าว่ามึงกูเห็นนะ
ได้จะหมดเช้า
ไม่จริงไม่จริง เห็นตอนไหน
เฮ้ยมึงอย่าแตะกู
ไปเอาปลาไปกินให้ได้ไป
ปลาอะไรมึง
ห้องส้วมห้องสี่อะ
ปลาเหี้ยอะไรอยู่ห้องสวด
บักโยไม่ช่วยเหลือตัวเองมึงก็อยู่กับกูไม่ได้กับลุงนัทก็อยู่กับกูไม่ได้
เหรอ
ลุงนัทก็ต้องอยู่กับลุงปา
อ่า
ลุงนัทคือว่าสาขานี้ไม่ได้ทุกคนบอกช้างก็ไม่ได้บอกตังก็ไม่ได้
มึงคืนตังค์ไอ้บากโยไป
ของนายมึง ไม่มีสักบาทมีสี่สิบห้าบาท
กูมึงก็คืนเข้าไปหมดเลย
นำใช้ก่อน
อ้าว
ไม่
เฮ้ยมึงอย่าจับกู
ที่ตีเจ้าเลยนะ
มึงอย่าจับกูไม่ได้
ถ้ากูไปวันนี้นะฟังก่อนลุงปาโดนตัวนั้นนะอืมมึงกับมึงไม่ยอมรับว่ากูรับสองร้อยมึงก็ใช้ไม่ได้เพราะถ้านัดมาเขาก็มาอยู่กับมึงมึงก็อยู่ได้กับอีบีเนาะ
อะไร
ก็มันต้องเอาตังค์ให้บีไปซื้อกับข้าวมึงคืนไปบากโยไปก่อนสี่สิบห้าบาทอะนะ
ไม่ได้กูเล็กไม่ได้เอา
เขาเห็นเองเอาไปทางนั้นสมจิต
ก็เป็นพยานมาว่าโยมไม่ต้องพูดว่า
กูเนี่ยเป็นพยานเลย
ที่ไหน
ที่นี่แหละ
ไม่เคยเอาเลย อันนี้เขาต้องให้มายี่สิบ
ไปให้คืนบากโยมไป
ไม่ได้เงินมึงที่ไหนโย
เฮ้ยนี่เอาไปแจกมาแล้วเหรอเนี่ย
กูไม่เคยเอาแล้วไอ้เหี้ยมันโยมไม่ยอมรับความจริงมึงก็ต้องเลิกกับพวกกูพวกมึง
เออเมื่อกี้เขาเอากล้วยมาขายมึงจ่ายตังค่ากล้วยเขายังไง
เขาให้มากินเต็มเลย
เฮ้ยเขาขายเขาไม่ได้เขาไม่ได้แจก
เอาให้หยิบก่อนเก็บตังค์ที่หลัง
แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เคยเอาเลย
เมื่อกี้เองเอาไปกี่ลูก
มึงค้างสองร้อยถึงไปถึงว่า
มึงเอาไปกี่ลูกเมื่อกี้กล้วยอ่ะ
เขาเอาไปเยอะแยะเลย เอามาหมดได้ไหม
เองเองกินไปกี่ลูกอ่ะ
กระตุ้นไอ้เหี้ยขึ้นมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งร้อง
คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องมึงโยมก็ไม่รู้เรื่องมึงเป็นบ้าหรือเปล่าโอ้ยแม่งตายเขามาแจกสาธารณสุขไม่เอาเข้าไปมึงดมไม่ได้
แจกที่ไหนเขาขายไม่ใช่เหรอ
เขาขายมึงกินไปกี่ลูก
ไหนกูยังไม่กินสักลูกเลยน้ำพริกก็มี
แล้วอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหน
เอาไหม
เองเอาคืนมา
เอาอะไรมั่ง
ก็กล้วยมึงเอาเมื่อกี้
กี่ลูก
เอามาหมดเลยคืนมาหมด
ยี่ยี่สิบ
เมื่อกี้ใครมั่งเอาไป
แกแกเอาไปคนเดียวยี่สิบ
เออเอามาคืนเลย
ไม่ใช่กูมันมีเอาให้กูกินสองลูกได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้เอามาคืน
เอาแต่กล้วยเหรอ
ขอเอาคืนทุกอย่าง
เอาอะไรไปมั่งมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ มีมีกล้วยแล้วก็ปลา
แล้วน้ำพริก
สองร้อยเราคืนให้หมด
อ่าเอามาคืนกูรอเนี่ยกูรอเนี่ย
อยู่เฉยๆนะแล้วเอาวิทยุมาให้เล็กก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาของมาคืนก่อน
เล็กจะไปออกให้ลุงปลาไง
เอาของมาคืนก่อน
ไม่ได้งั้นกูไม่ให้ เอาวิทยุกูมากูซื้อมาจากเซเว่นเลย
เฮ้ย เอาของมาคืนก่อน
ไม่ได้
นั่นก็เอาข้าวปากมา
ไม่ให้ มึงออกบ้านจากบ้านกูไปสิป้ายมึงอะ
เอ้ยคือ คืนคืนเขาดีกว่า คืนตังค์ดีกว่าง่ายดิ
เออ
ตังค์ที่ไหนกูเอาของมาคืนอย่างนั้นกูอะ
เอ้ยไอ ไม่
เฮ้ยเอาของมาดิ
กูเอาวิทยุกูขึ้นมาดิมึงออกจากบ้าน.
มึงเอา
มึงก็ได้
เอานี่มันบ้านกู
บ้านมึงที่ไหนมึงไม่มีบ้าน
เอามึงดูป้ายดิ
กูไม่ให้จะกลัวของเอาไปที่กูคืนมากูกลับได้
นี่บ้านเขา
ค่ารถกูบ้านที่ไหนมึงอยากดูหน้าบ้านมึงแค่เป็นป้ายมึงเฉยๆไอ้สัส
เอา
อ๋อป้ายที่
เขาไม่ให้มึงกินหรอกวันเนี้ยถ้าไม่ออกห้องสีส้มให้มึงอ่ะ
มึงดูป้ายกับบ้านหมอปลาน้ำฟ้าน่ะ
กูตามกูไปส่งตำรวจสิแล้วมึงคิดตัวอยู่อ่ะ
อ้าวมึงเอาของมาคืนก่อนเลย มึงเอาของมาคืนเลย
แล้วเอาที่กูคืนไหม
ไม่คืน
ถ้ามึงเอาคืนกูมึงโดนทั้งหมดนะ
เอามึงก็โดน
กูจะยิงมึงไอ้ปืนนะ
กูจะฆ่ามึง
ถ้ามึงถ้ามึงไม่เอาให้มึงโดนตีนกูแน่
เออมึงก็โดนแน่ไปไปไปมา
จะตั้งตั้งสองร้อย
ถ้ามึงไม่เอา กูไม่ให้ของของคืนไหมฟังปาบอก
ตังตัง
เอามาของคืนมา
แล้วห้องสีแล้วไหม
เอามาเลยตัวนี้เลย
ถ้าห้องสีมึงก็แล้วนะเอาสีไปด้วย
อ่า
โอเค
ตัง
เรียบร้อย
ไอ้โยมมึงตามไปเลย
เดี๋ยวเจ็ด
ไปดูตามด้วยเอา
เจ็ด
ไม่ตามกูจะเอามาให้
สองร้อย
มึงฟังนะ
ตังค์ด้วยนะ
อ้าว
ไม่ได้
เอออ่ะโอเค
มึงไปแล้วให้ได้
ไอ้โยม
มึงแล้วนะห้องซ่อมกูไม่ออกให้
มึงเอาของกูคืน
วิทยุอดนะ
ใช่ถ้ามึงยังไม่เอารับของนะมึงตายแน่เก็บเงินไว้ก่อนค่ารถ
เออมึงฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
มึงใช้กูเลยวันเนี้ยมึงไปให้ได้
ค่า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 
ของซ่อมกูแล้วนะ
อ่ะแล้วกลับไปกลับไปกลับไปยืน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 อย่านั่ง
มึงอย่าเข้ามาเอา กูร้อนจะอย่างวาสนาของมันนะพี่ มึงจะได้ถอยไม่ไปมึงอ่ะมึงก็แล้วนะอ่าเราที่สามห้ามบอกเซเว่นจริง
มาเอาวิทยุ ไม่ เดี๋ยวไปเอาวิทยุด้วยไง
กูไม่เอามึงด้วยไง
วิก็มาถ่ายวิทยุ
มึงกินไม่ได้แต่กูก็ไม่กินเอาแม่กูแบกไว้ด้วยไป มึงกล้าแล้วป้ายชายนี้อ่ะ มึงไม่ได้ของกูวันนี้มึงไม่รับนะบอกโยคนสุดท้ายคือมึงนะ
เออ
ค่ารถ ถ้ามึงไม่รับมึงไม่ต้องมาแจกของเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปคืนเขาไปถ่ายวิทยุ
มาถ่ายรูปคืนพี่กูบอกว่ากูไม่เอาไงกูชื่อสมจิตไปแล้วแต่กูไม่มีบัตร
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอา
เอาไปแล้วก็วิทยุเอาไปด้วยบ้านมึงใช่ แล้วป้ายมึงด้วยอ้าวแล้วของใครมาเอาให้หมดคือต้องคืนหมดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา ฟังดิ ให้เขานับก่อนครบไหม
ไม่ใช่ของบักตาของมึงมาขายได้เหรอของมันสองร้อยแล้วก็ยังเอาตำรวจมาจับของเฮียนี่ออก
อืม เดี๋ยวเขา <coughs> เช็คของก่อน
มาเล็กมาเช็คของถ้าไม่เหลือ เอาเซเว่นมาประกันชีวิตมึงทั้งคนอืมมาตรวจดูของมึงมีอะไรบ้างที่เอามา กูไม่กินของกูเนี่ยกูไม่กินกูกินอย่างบ้านกู
คุยกับใครอะ
กูตัวมึงเลยปักป้า
มาคุยใกล้ๆนี่
มึงรู้เรื่องแล้วมึงไม่ต้องยุ่งเลยก็บอกรถกูไปแล้ว ถ้ามึงไม่รับของมึงไม่ต้องมาถ่ายรูปไปให้ตำรวจดู มึงไม่กล้าแจ้ง
เฮ้ยเฮ้ยมาเคลียร์ของก่อน
ถ้าเคลียร์แล้วไม่ต้องเอาวิดีโอให้เพราะของมาไม่ครบอย่าว่า
อ่ะของไม่ครบเนี่ย เอามา
ไม่ครบ
อ่ะแล้วเอาไปไหน
กูมีแค่นี้
มึงอมอ่ะ
กูไม่อมครับ มึงถอดออกป้ายมึงออกแล้วก็ยังกูจะเก็บมึงซะผมยายยง
ของอยู่ที่โยง
เพราะมึงไม่นอนเองอ่ะ
ไม่ ของไม่ครบเนี่ย
มึงรู้ได้ไงไม่ครบ
กูนับไม่ครบอ่ะ
ไม่ครบก็ช่างมึงแตะไม่ได้ มึงจับกล้าจับไหมล่ะ
เฮ้ย เอาไปขายเหรอ
เอามึงก็ต้องต้องใช้ค่าปรับไงเอาตังค์มาคืน
มึงก็ต้องเอาของไอ้นั่นออกมาสิของคนอื่นเขาก็ได้ กูไม่เละเสียวมึงเขาให้กูกิน หน้ามึงน่ะไม่ครบ
เสียครับ
ไปไม่ครบ
เสียค่าปรับ
กูไม่มีเงิน
จ่ายเขาไปซะ
เมื่อเมื่อกี้มึงมีสี่สิบห้าบาท
กูไม่ให้ของกูเขาให้กูมากิน แล้วก็ย้อนไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งต้องคืน
กูไม่คืน
แล้วเอ็งต้องจ่ายค่าปรับ
รถมาเอาของมึงที่ไหนเขาบอกโยที่ไหนมันมาขาย เอาออกมาแบงค์ยังไว้
ก็มึงไม่ยอมจ่ายตังค์ให้สมจิต
มึงไม่ให้ของกูกูจะให้มึงทำไม มึงขายเท่าไหร่ของไม่ครบไม่ได้
เอาไหม เอาค่าปรับมา
ไม่มีตังค์เว้ย
สี่ห้าบาทเอามาเว้ย
กูไม่ให้ไปงัดเอาดิป้ายมึงอะ
เมื่อกี้เองมีเมื่อกี้เองมีอยู่
กูไม่ให้
เมื่อกี้สมจิตมีอยู่
มึงเอาของมึงไป แล้วเอาวิทยุกูมาโทรศัพท์กูมา
เฮ้ยอย่าโยนแบบนี้เลยเฮ้ยอย่าโยน เฮ้ยอย่าโยนแบบนี้ดิ
อ้าวกูนักเลงกูผู้กองอ่ะมึงยังไม่เห็นหน้าสาบุรี
ได้ ชกกันดีฝ่าไหม
เจ้ามาซักมึงมาซักไม่รู้เรื่องอ่ะของมึงมีเท่าไหร่
ชกกันดีฝ่า ชกกัน
ของข้าเจ้ามาแจก
ชกกันดีฝ่าไหม
ไม่ซักแต่ว่ามึงมึงประสาทหรือเปล่า
แล้วมึงประสาทหรือเปล่าล่ะ
กูไม่บ้านี่ก็มึงก็เอามึงได้
ฮะ อะไรเอาอะไร
มึงเข้ามาได้ก็ได้แต่ว่าของมึงไม่เอามึงก็เอาไปให้โยนเลย
บักอาม
ของอีนี่ไหม
ลุมเว้ยสองลุมหนึ่งเลยมามึงอยู่ฝั่งโน้นกูอยู่ฝั่งนี้บักอาม
แต่กูก็ไม่หนีอยู่แล้ว ก็ลุงมาแค่นั้น
อ้าว
อ่าอ่า
อืม
อ้าวอ้าว
ถ้ากูไม่ได้ของกูก็ไม่แล้วเหมือนกันกูก็กิน
อามจับแขนตรงโน้น
มันเสียแล้วสิ
อ่ามาอามมาเดิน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 อามเดิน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 
เอาจ้ะ มึงทำไม่ได้มันคาเสากู
เดิน เอาเอาไปอยู่กับสาวทำไมแล้ว
เอากูให้ได้
เอาแล้วไปอยู่กับทำไมแล้ว
เอาเสาออกดิไปมึง
ไม่มึงก็เอาสาวออกดิ
มึงไม่ต้องออกไปดิ
มึงก็เอาสาวออกสิ
พ่อมึงตาย มึงก็ไปมึงห้องมึงออกนอนให้ได้ดิ
เอา เอาสมจิตอยู่ไหนวะไอ้อามเห็นสมจิตไหมสมจิตไหนวะสมจิตอยู่ไหนวะ
กูขี่กูอยู่ตามสี่โมงอยู่เลยอะ
สมจิตอยู่ไหนวะ
โง่นี่อ่านมึงดู
แล้วไอ้สมจิตอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาเงินมาถ่ายเขาเดี๋ยวนี้
อ่าเอาเงินมาค่าจ่าย
เงินที่ไหน
มึงจ่ายมาเลย
กูไม่มี มึงไปเอาเบิกกับยาย่ามาให้กูอยู่ย่ากูมารับจริงๆนี่
อ่ะมึงไปด่ายาย่าเดี๋ยวกูให้เลยไป
เอาที่ไหน
ด่ามันไปถึงด่าลุกเลย ด่ายาย่าเลย
มึงต้องบอกว่ายาย่าเอาให้นะไม่ได้
ไปไป มาเออ
กูไม่ไปของกูอยู่นี่
อ่ะไม่ไปอ่ะไม่ไป
กูออกให้เราอยู่แล้วสองคนเนี่ย
เออไม่ไปไม่ไป
สามโมงยี่
อ่ะปล่อยอ่ะหมดอ่ะไป
สามโมงครึ่ง เอาที่ไหน เอาของไปไว้ห้องก่อนดิ
ด่า ด่าย่าด่าย่าก่อนเดี๋ยวมาเอาของ
ไปเรียกมาเอง
มามึงมาดิ
มันไม่ให้หรอกจะไปเอาตอนไหนก็ได้บ่ายสามไม่เกินสี่โมงเย็น
อะไรของมึงไม่เกินสี่โมงเย็น
บ่ายสามโมงสามสิบสองนาทีมึงดูนาฬิกาก่อน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ทะเลาะกับมึงแล้ว
บ่ายสามแล้วอีกสามสิบสอง
กูไปแล้วไปแล้วกู
ไปไปด้วยกันเอาของไปไว้ด้วย
เออดีกันดีกันดีกัน
ขอบคุณมาก
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บไว้ดีเก็บไว้ดีเก็บไว้ดี
แกแจกไปมั่งแกไปทวงคืนทั้งหมด ไม่ต้องไม่ต้องแยมเรื่องเยอะเดี๋ยวไปเอาก่อนนี่มันจะถึงไปสองไม่ต้องไปเอาเงินกับมันไปเดินกันแม่แก้วไปเอาเงินด้วยล่ะ.